ยายลอนขี้ตม
ขออีกรอบหนึ่งเด้อ
<laughs> ไปเศร้าเอาเด้อ
แบบเดิมแล้วแบบเมื่อกี้ดีแล้วตาก็
บ่
ตา
เคยได้นั่นสิ
ซี่แบบ
ตาเนี่ยมาไปเทศบาลตาไปเทศบาลขี่ไปพุ่นเลย
อีกทีนึง สี่
ขี่เขาสำราญเลย
สี่โบสี่เวออกใหม่ออกมือหลายๆเลย นี่
มันก็มีสองมือล่ะ
ว่ามันบ่ได้ยินเสียงเบาดอก
จ้า
ออกหลายบ่ได้
ไปเลยที่เดิมที่เดิม
แล้วเราก็ว่า จะไปธุระเจ้าก็ฟ้ามาเด้อข่อยทากินข้าวสวยนำเจ้าก็ว่าเจ้าลูกพี่ร้อน
แบบเมื่อกี้เลิศมากเลยเก่งมากเลย
<laughs>
ปฏิบ้านปุ๋ยอยู่จังหน้าถามัน
เก่งมากเลยพี่น้องย่องเอาครับย่องเอาครับ
ย่องเอาตัวลูกพี่ร้อนเจ้า
มากย่อง
ที่ข้างหลัง
ไปเจ้าก็เยอะโดนเด้อเจ้าก็ว่าไปตัวลูกพี่ร้อน
หรือว่าไป
เออเว้าไปตัว
เจ้าเว้าแห้งก็ได้ยายเว้าแห้งก็ได้บ่เป็นหยัง เพิ่นบ่ปล่อยเสียง
โอเคจ้าตรงนั้นแหละกับร้องนั้นเลยเลิศมาก
พูดแล้ว
เออ
<laughs>
มาวินมาวิ่งบ่มีหูดบ่ โอ้ลืมของจ่อมันแถมมาอยู่แล้ว
นี่อยู่เอามานำบ่วะ
ครับ
อยู่ในกระเป๋าบ่วะ
ในกระเป๋าบ่มี
เราขึ้นมา
หรือว่าพับในกระเป๋า
น่าจะอยู่ในอันสีแดงอะกองหลัง
อยู่กอง
โอเคจ้ะ
เออ
And action เดินมาเลยคุยกันเหมือนเดิม
มื้อนี้
ครับครับเบรกเบรกเบรกจ้าหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดหยุดแป๊บนึงค่ะ
ฟังฟัง
ถอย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 
อีกรอบนึงครับ
ถอยอีกรอบนึงรอบนึงรอบนึง
โอเค
โอ้มีกล่องเก็บแยกไปนั่นเลย
กล้อง speed
บ่
and action ครับ
ตัวมีกล่องยังบ่มีเล่น
สอง
มาเลย
คนโสดด้วยกันคนโสด
บอกกันมานำทางเลยครับ
ยายมื้อนี้ให้เจ้าอยู่หน้าเด้อ
โสดสายเลน
ข้อยสิไปประชุม
เอาจี้มือจี้มือ
เจ้าเฝ้าเขาจ้างเขามาบ้านปุ๋ยให้เด้อ
จ้างหลายคนบ่น่ะ
ก็สิมีผู้เดียวเท่านั้นหน้า3 ไร่นึงล่ะ
เอาที่เลยที่เลยที่เลยยังมาเลย
ครับ
อันนี้เด้อเพย์แบ็กมันมักออโต้เป็นแบบ มันมักขอบ
เฮ็ดท่าหวานเด้อเห็นเพิ่นผู้เบาลูบปากรวบเด้อ
เออ เนี่ยเออ
มันออโต้
เข้าใจบ่ดีดมือปิ้งโลดเด้อ
บอกมัน
กับแว่นตาพร้อมเข้าใจบ่
มีใน
ตอนนั้นเบิ่ง
เบื้องหลัง
ดีดมือปิ้งลูบปาก
กล้องผมก็อยู่ใน
<laughs> ดีดมือปิ้งกับแว่นตาเลย
ต้องคุยกันว่า เอาแปดหางมาบ่
เอามาอยู่ในรถ
เออเอามาดีไทยครับ
ยุงหลายหลาย
เว้ย
ยาว
มันได้กินแอลกอฮอล์
ไหลมันก็บ่ขาด
เดี๋ยวเราไปเอาแล้ว
<laughs>
นั่นล่ะ
ฮะ
พี่บิวยายรอน
เอา
อยากให้เดินใกล้กันกว่านี้
playback อีกทีไหม ขางฟังพุ่นแมน
ขออีกรอบนึง
ตามมาเบิ่ง
ขางรถแหมขางคนขับ
ดูมาดูมาดูตัวเอง
ตาสิได้บอกว่าจังใด
ทีหนึ่งโอเค
เรียบร้อยเลยมาแล้ว
ขางคนขับแหม
ย่างใส่กันจักหน่อย
คนนั่งซ้อนท้ายแหมซ้อน
มันห่างกันโพด
ห่างกันโพด
ข้างแหม
ห่างกันโพด
ผมมาสร้างพระเอกเถอะเนาะ
แกเพย์แบ็กก่อน อ๋อเพย์แบ็กอยู่ เออย่างใกล้กันแล้วกะ
เอา
สี่มืออีกจักหน่อยนึง
มันกอดข้อยางก็ได้แล้ว
เออก่อนมาหลดแล้วล่ะ
เอาแบตก้อนเดียว เอามาตะเลียนมาแม่นเตี๋ย
ติเออมันค่อยแปลกยายรอนมีผู้บ่าวแล้วจังซี่มันค่อยสิดูแปลกไปอีกอย่างหนึง ป๊าดบ่เคยเห็นผู้บ่าวยายลอนเพิ่นสิถาม
อันตากับย่าบ่ต้องยางหลบผมด้วยครับ อันยาง
นั่งตรง
ยางตรงมาเลยต่ำเลยเตี๋ย
ตรงอย่างเดียวเลยครับ
บ่ต้องเหลียวเบิ่งเพิ่นบ่ต้องเหลียวเบิ่งกล้อง
ยางเลย
เต่ำกล้องเลยเตี๋ย
แมนครับ เดี๋ยวผมลบเอง
<laughs>
ครับ
ที่เดิมเลยอีกรอบนึงจ้า
ที่เดิม